สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกาสิพามาเบิ่งเห็ดพิษเด้อครับ10ชนิดเห็ดพิษในป่านะครับเนาะถ้าไปพ้อแล้วก็บ่ต้องเก็บมากินนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งชนิดแรกกันเลยครับ นี่ชนิดแรกของเฮาครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ เห็ดพิษครับถ้าไปพ้อแบบนี้ บ่ต้องเก็บมากินเด้อพี่น้องเด้อมันบ่แม่นเห็ดกินได้ครับนี่ แบบนี้นะครับเนาะนี่ เห็ดพิษครับนี่ อันนี้ชนิดที่สองครับพี่น้องครับเห็ดพิษนี่ บ่แม่นเห็ดหำฟ้านนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เห็ดพิษเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นเห็ดขี้เถ้าบ่แม่นเห็ดเกลือครับพี่น้อง มนอกโลกคือกันล่ะครับกับเห็ดเกลือเนาะ แต่ว่ามันสิมีอันคล้ายๆเห็ดละโงกอยู่ทางล่างนะครับนั่น มีหมวกว่าคนอื่น มีปลอกคอ นี่นะครับเนาะ สีเป็นกะสีม่วงๆจักหน่อยพี่น้อง มีเกลือออกโลกคือกันเลยกับเห็ดขี้เถ้ากับเห็ดเกลือแต่ว่าบ่แม่นครับ พี่ครับอีกชนิดหนึ่งครับนี่ อันนี้เกิดคล้ายๆกับเห็ดปวกไก่น้อยล่ะครับนี่ เกิดเป็นหมู่นะครับเนาะโอ้นขาวออกไปเลย แต่หากว่าบ่แม่นเห็ดปวกไก่น้อยเด้อครับนี่อย่าว่าเห็ดปวกไก่น้อยแล้วไปเก็บมากินบ่แม่นเด้ครับนี่เนาะเป็นเห็ดพิษครับ หรือว่าพี่น้องทางอื่นเคยเก็บอยู่บ่ครับพี่น้องครับนี่ บ่คือเห็ดกินได้จักเม็ดพี่น้อง นี่อีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ ปึ๊บมันสิเป็นนิ่มๆแล้วครับนี่ คล้ายๆเพิงนะครับคล้ายๆเห็ดเพิงเนาะ นี่นะครับ แต่ว่าต้นหางบ่เคยเอาไปกินพี่น้องครับ เห็ดชนิดนี้พี่น้องเคยเอาไปกินบ่ครับ ถ้าเคยพี่น้องก็คอมเมนต์บอกต้นได้เด้อครับแต่ว่าต้นบ่เคยนะครับเนาะ นี่ต้นก็สิตีเป็นว่าเห็ดพิษนะครับเนาะ นี่ เพราะว่าเขาไปป่าเพิ่นก็สิเคี่ยถิ่มไว้นะครับพี่น้องลองงงเลงเงงนะครับนี่ เพิ่นก็สิบ่เก็บเอาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เห็ดพิษเด้อครับพี่น้องครับนี่ สีสันตะปุ่มตะป่ำนะครับเนาะถ้าเป็นเห็ดพิษครับ อันนี้พ่อเป็นบานนะครับเนาะก็จะเป็นดอกแบบนี้ครับนี่ อันนี้ดอกบานเพิ่นนะครับนี่ เห็ดพิษครับดอกบาน นี่ครับเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับนี่ คล้ายๆเห็ดดินนะครับแต่ว่าบ่แม่นเด้อครับพี่น้องนี่ มันไกลๆครับ นี่อีกชนิดหนึ่งครับ เห็ดคล้ายเห็ดปวกครับพี่น้อง คล้ายๆเห็ดปวกเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีขาบ่มีหากเนาะ นี่นะครับเพิ่นสิปองงองลงแบบนี้ นี่สุดละบ่มีขาเด้อครับนี่ แต่ว่าเบื้องด้านบนเนาะก็สิว่าเป็นเห็ดปวกเนาะครับเนาะคล้ายๆกันเลย แต่บ่แม่นนะครับ เห็ดพิษครับ นี่ครับเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เบื้องหน้าตาเพิ่นสิแบบเป็นมืนๆเด้อครับ ผิวสัมผัสเพิ่นนี่ นี่นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นสิกินบ่ได้ครับพี่น้องครับ ก็สิมาเกิดนำโพนนำหยังล่ะครับ ออกหลายพี่น้อง นี่ครับออกเต็มเลยพี่น้องครับนี่ แต่ว่ามีแต่เห็ดพิษเด้อครับนี่ กินไม่ได้เลยนะครับนะ ห้ามเก็บนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดพิษครับพี่น้องครับ เห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะเป็นเห็ดละงากบ่อ้ายลองขูดเบิ่งคล้ายๆเห็ดเกลือเด้อพี่น้อง
อืม
แต่ว่าด้านล่างเพิ่นสิเป็นเบ้าคือเห็ดละโงกเห็นบ่ครับ
อืม
นี่เห็นบ่อ้ายนี่
มัน
สิเป็น
เป็นเบ้า
ถุงเท้านะถุงเท้าเห็นไหมครับ เชิญสิมีถุงเท้าคือจังงั้นเห็ดละโงกเลยเนาะแต่ว่าถุงเท้ามันสิบ่กว้าง มันสิติดกันกับขาเลยครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะดอกคล้ายๆกับเห็ดเกลือเลย ลองสังเกตดีๆครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าว่าเคยเก็บเห็ดเกลือหรือเห็ดขี้เถ้าไปกินกะ บ่แนะนำให้เก็บเลยพี่น้องย่านเก็บพลาดเนาะครับเนาะย่านไปถือเอาเห็ดอันนี้แหละนี่เห็ดพิษนะครับกินบ่ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดพิษด้วยครับนี่ เห็ดพิษนะครับเนาะนี่ อันนี้ก็เห็ดพิษด้วยครับพี่น้องครับไปละ เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ ลักษณะดอกเพิ่น นี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ ใกล้ๆเห็ดละโงกบ่ครับพี่น้องตัวอันข้างหลังมัน แต่ว่าเพิ่นสิมีแบบ ฝนๆจักหน่อยนะครับนี่ ลักษณะดอกเพิ่นนะครับเนาะนี่ เห็ดพิษครับ นี่ อันนี้ก็เห็ดพิษครับนี่ดอกสีฟ้าๆจังสีนะครับเนาะ เบิ่งครับ นี่ ทั้งล่างคล้ายๆเห็ดกอนะครับพี่น้องครับแต่ว่า ให้เป็นสีแหล่ๆฟ้าๆจังสีนะครับ นี่ครับอัน ไข่เห็ดละโงกเด้อครับพี่น้องครับ
เห็ดละโงกกับเห็ดผีเบื่อเนาะ
ความแตกต่างของเห็ดละโงก นี่ พี่เล็กเราอันนี้ให้เบิ่งนี่ พี่น้องว่าตัวล่างให้ตัวเทิงครับเห็ดละโงก เห็ดละโงกสิเป็นตัวเทิงครับมันสิเป็นดอกมั้งครับพี่เล็กครับแล้วก็กวงๆ
แม่นสิมีลายดอก ลายดอกราคาเพิ่นสิเป็นกวางๆเนาะ บัดนี้ถ้าเป็นเห็ดผีเบื่อ
กระดาษต้องตามแบบนี้
เพิ่นสิตันหมดเลยสิบ่มีลายดอก
แล้วก็ได้ โอ้เฮ็ดอันนี้
ครับ
เห็นบ่
แข็งฮะ
สิตันหมดเลยสิบ่มี
แข็งดีเลยเฮ็ดอันนี้ถ้ามันออกเป็นแผ่นเลย
กวางๆจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ อันนี้ก็สิเป็นดอกบานเพิ่นนะครับเนาะ ดอกบานของเห็ดละโงกหินหรือว่าเห็ดละโงกพิษครับนี่ ตรงเบ้าเพิ่นสิบ่มีแบบมันไม่มีถุงเท้าห่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านบนก็สิบ่มีเกลือลงมา นี่สิเป็นแบบจั่งซี้นะครับเนาะ สีก็เพิ่นก็สิคล้ายๆกันล่ะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดพิษเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตอนเพิ่นบ่ทันได้อันนี้นะครับ ตอนเพิ่นอยู่ในไข่ก็สิเป็นไข่แบบนี้ครับนี่ ไข่เห็ดพิษหรือว่าไข่เห็ดละโงกหินครับ อันนี้ก็เห็ดพิษเด้อครับพี่น้องครับนี่ ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็สิคล้ายๆเห็ดปวกเนาะครับเนาะ ออกเป็นหมู่ แต่ว่าบ่แม่นเด้อครับ บ่แม่นเห็ดปวกสายน้ำเด้อครับ <laughs> พี่น้องอย่าไปว่าเห็ดปวกสายน้ำ จิ้มเอาจิ้มเอาบ่แม่นครับ นี่สิเคลียร์ให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นสิบ่มีขาไหมครับพี่น้องนี่ นี่มันสิเป็นแบบนี้ลักษณะดอกเพิ่น นี่นะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดพิษครับ กินบ่ได้เด้อครับ นี่ครับอีกชนิดหนึ่งครับ เห็ดพิษ มักออกเป็นหมู่ๆเนาะครับเนาะนี่ ดอกมันก็สีน้ำตาลน้ำตาลแน่ครับ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เห็ดพิษนะครับเนาะ สีสันสีขาว ดอกคล้ายๆกับเห็ดดินเลยครับ แต่ว่ามันสิบ่คือเห็ดดินปานใดนะครับเนาะ มันสิแหลมๆคล้ายๆเห็ดปวก แต่ก็บ่แม่นเห็ดปวกนะพี่น้องนี่ เห็ดพิษ เห็ดอันตรายเด้อครับ อย่าไปเก็บมากินนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็สิคล้ายๆเห็ดเกลือใหญ่เด้อครับ คล้ายๆเห็ดกะทิเลย แต่ว่าบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง นี่ สังเกตขาเพิ่นสิอวบๆนะครับนี่ นี่ เห็ดพิษนะครับ บ่แม่นเห็ดกะทิใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ เกิดหลายหลายเด้อครับในป่า นี่ครับ เห็ดพิษอีกคือกันครับพี่น้องครับนี่ หายากโอกโลกเล็กๆเลยครับนี่ นี่ก็เห็ดพิษเด้อครับพี่น้องครับนี่ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ เห็ดพิษนะครับเนาะ เห็ดละโงกหินครับนี่ เบิ่งจังไดว่าคือละโงกนะครับเนาะ นี่เพิ่นสิคือเห็ดละโงกเลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เพิ่นก็สิมีปอกคล้ายๆกับเห็ดละโงกนะครับเนาะ แล้วก็มีเบ้า มีเบ้าขา มีถุงเท้าคล้ายๆเห็ดละโงก แต่ว่าสังเกตว่าเบ้าขาเพิ่นสิน้อยๆ มาหุ้มนิดเดียวครับ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดละโงกเพิ่นสิออกมากว้างๆนะครับเนาะ เพิ่นสิบ่ติดขานะครับ นี่ แล้วก็ทางในดอก ทางในดอกเห็ดพิษมันก็สิตันๆนะครับ ใช่ละ ทางในดอกเพิ่น นี่พี่น้องครับนี่ เพิ่นก็สิตันๆก้านดอกขาเพิ่นนั่นนะนี่ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดละโงกเพิ่นก็สิเป็นหูโซโว ขากวางๆนั่นนะครับนี่ เห็ดพิษเด้อครับนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับเห็ดมันปูยักษ์นะครับเนาะนี่ ดอกบักง่ายเลยครับใหญ่พี่เนาะ ใหญ่ซ้ำมือเลยพี่น้อง แต่ที่จริงอ่ะดอกใหญ่เพิ่นใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่ามืออีกใหญ่แบบสิซ้ำถาดพุ่นละครับนี่อันนี้เพิ่นบ่ทันบานดีปานใดเนาะนี่ กินบ่ได้เด้อครับ หรือว่า มีพ่อแม่พี่น้องเคยเอาไปกินบ่ครับถ้ามีก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับเพราะว่าต้นบ่เคยเอาไปกินเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งครับนี่ นี่นะครับเพิ่นสิคล้ายๆกับเห็ดดินเลยครับดอกเพิ่นนี่ ขาวๆคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นสิมีเบ้าราคาเพิ่นก็สิคล้ายๆเห็ดเกลือนะครับเนาะ นี่คล้ายๆเห็ดเกลือเลย แต่ว่าเพิ่นสิมีเบ้าคล้ายๆเห็ดละโงกเด้อครับพี่น้องนี่ ก็เป็นเห็ดพิษครับนี่ ก็เอาไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะสำหรับคลิปเห็ดพิษครับก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีความเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาบอกต้นแน่เห็ดชนิดใดเคยกินหรือว่าเห็ดชนิดใดที่ต้นบอกมาที่สามารถกินได้ที่พ่อแม่พี่น้องเคยกินก็คอมเมนต์มาให้ข้อมูลต้นได้ด้วยครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ นี่นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ